เหตุการณ์โจรสลัดโซมาเลียบุกเข้าปล้นเรือบรรทุกน้ำมันมูลค่ามากกว่า หนึ่งร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐที่มาพร้อมกับความจริงที่อยู่เบื้องหลัง โดยเรื่องราวต่อไปนี้เกิดขึ้นในช่วงปี สองพันสิบเอ็ด ที่ผ่านมานะครับ โดยเรือบรรทุกน้ำมันลำนี้มีชื่อว่า บิลาเต้เวอร์ตูโอโซ ซึ่งก็ไม่แตกต่างไปจากเรือบรรทุกน้ำมันลำอื่นๆที่ผ่านไปทั่วโลกนะครับ โดยเรือลำนี้ถือกำเนิดขึ้นมาจากประเทศเกาหลีใต้ ผู้ผลิตของมันนั่นก็คือบริษัท Samsung Heavy Industry ถูกสร้างขึ้นมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง ครับ ต่อมาก็มีการซื้อขายและปรับเปลี่ยนชื่อเรือมาตลอด สองถึงสาม ครั้ง จนมาจบอยู่ที่บิลันเต้ ส่วนธงชาติที่พวกเขาใช้นะครับ พวกเขาจดทะเบียนในนามเรือขนส่งพาณิชย์ของประเทศไลบีเรีย ต่อมาเรือบิลันเต้ก็ได้โลดแล่นไปทั่วโลกนะครับ จนกระทั่งในช่วงเดือนกรกฎาคมปี สองพันสิบเอ็ด ในขณะนั้นเรือบิลันเต้มีโปรแกรมที่จะบรรทุกน้ำมันและสินค้าจากประเทศยูเครน จุดหมายปลายทางนั้นก็คือชิงต่อประเทศจีนครับ เส้นทางเดินเรือที่พวกเขาเดินผ่านนะครับ ก็จะเดินทางผ่านคลองสุเอซยาวไปจนถึงอ่าวเอเดน เพื่อแล่นผ่านไปยังมหาสมุทรอินเดีย ส่วนสำคัญของปัญหาทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ยแหละครับ เรื่องมีอยู่ว่าอ่าวเอเดนเป็นพื้นที่ระหว่างเยเมนกับประเทศโซมาเลียซึ่งในช่วงเวลานั้นโจรสลัดโซมาเลียนะครับก็ออกตามหาวันพีซกันจ้าละวันแลใครผ่านทะเลแถวนั้นโดนหมดทุกคนครับไม่เว้นเลย เรียกได้ว่าเป็นยุคทองของโจรสลัดโซมาเลียในตอนนั้น อ่าวเอเดนในวันปกติทั่วไปนะครับก็จะเห็นลูฟี่กับพ้องเพื่อนถือปืน เอ เค คนละกระบอกนะครับออกปล้น หากเรือลำไหนมีระบบรักษาความปลอดภัยที่ค่อนข้างต่ำนะครับโดนปล้นแน่นอน เริ่มไปตั้งแต่การปล้นสินค้าเล็กๆน้อยๆการลักพาตัวเรียกค่าไถ่และการฆาตกรรม ส่งผลให้เรือแต่ละลำที่จะแล่นผ่านเส้นทางดังกล่าวนะครับจำเป็นต้องคิดและคำนวณถึงความปลอดภัยของลูกเรือและสินค้าตัวเอง ก็จะจ้างทีมรักษาความปลอดภัยเข้าปกป้องเรือของตัวเอง จนกระทั่งเรือบิลันเต้ก็แล่นผ่านไปยังอ่าวเอเดนที่ว่ามานี่แหละครับ ไม่นานหลังจากนั้นพวกเขาก็โดนซุ่มโจมตี เรือบิลันเต้ถูกซุ่มโจมตีในช่วงเวลาเช้ามืดของวันที่ หก กรกฎาคมนะครับ ว่ากันว่ามันเป็นฝีมือของโจรสลัดโซมาเลีย ที่พวกเขาใช้เรือลำเล็กๆนะครับขนาดคาบเรือแล้วก็ปีนขึ้นมาในตอนนั้นกลุ่มโจรสลัดได้ขู่พนักงานบนเรือนะครับให้ยอม ก่อนที่ทุกคนจะเข้าไปในห้องโถงนะครับเพราะว่าถูกต้อนไป ซึ่งนั่นก็ทำให้พวกเขาไม่รู้เลยว่าข้างนอกเกิดอะไรขึ้นกันแน่นะครับในเวลาต่อมาจู่ๆบริเวณเรือก็เกิดเพลิงไหม้หลายที่ ในตอนนั้นมีรายงานว่าเพลิงไหม้เกิดจาก อาร์ พี จี ของกลุ่มโจรสลัดโซมาเลียนะครับมันยิงเข้าใส่ถังน้ำมัน หลังจากที่ไฟไหม้ได้ไม่นานเท่าไหร่นะครับเรือลาดตระเวน ยู เอส เอส ฟิลิปปินส์ซีที่อยู่ใกล้ๆแถวนั้นนะครับเห็นกลุ่มควันไฟโดยบังเอิญพวกเขาก็เลยเดินทางเข้ามาช่วยเหลือ พร้อมกับกองกำลังทางทะเลมากมายนะครับลูกเรือทั้ง ยี่สิบหก คนได้รับการช่วยเหลือไว้ได้นะครับ ในระหว่างที่เจ้าหน้าที่กำลังกู้ภัย กลุ่มโจรสลัดก็อาศัยจังหวะนี้แหละครับ หลบหนีไปได้อย่างหน้าตาเฉย แน่นอนนะครับว่าเหตุการณ์เพลิงไหม้ในครั้งนี้ทำให้สินค้ามากมายเสียหายไปด้วยรวมไปถึงเรือบิลันเต้ด้วยเช่นกันครับน้ำมันที่เรือบรรทุกมานะครับสูญเสียไปมูลค่า หนึ่งร้อยถึงสามร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐในเวลาต่อมาเจ้าของเรือบิลันเต้อย่างนายมาริโอส เอลิโอปูลอสนักลงทุนชาวกรีกนะครับได้ส่งเรือลากจูงมาถึงสองลำพร้อมกับคนงานจากบริษัทตัวเองนะครับเข้าไปดับเพลิงความเสียหายจากเพลิงไหม้ในครั้งนี้นะครับเสียหายอย่างมหาศาลเรียกได้ว่าเกือบเจ๊งรวมไปถึงเรือที่เสียหายจนแทบไม่สามารถใช้งานต่อไปได้ดังนั้นทางเจ้าของเรือจึงได้ติดต่อไปยังบริษัทประกันภัยนะครับที่เรือเบลเต้ทำเอาไว้ แน่นอนครับว่าการเคลมเงินประกันในครั้งนี้จะมีเจ้าหน้าที่เข้ามาตรวจสอบและประเมินความเสียหายเบื้องต้นนะครับและผู้รับผิดชอบในงานนี้ก็คือเจ้าหน้าที่เดวิด มอร์เกตอายุ หกสิบสี่ ปีเขาเป็นนักสำรวจทางทะเลชาวอังกฤษที่อาศัยอยู่ในประเทศเยเมนนะครับเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านวิเคราะห์การเรียกสินไหมทดแทนเดวิดเดินทางเข้ามาตรวจสอบที่เกิดเหตุที่เรือบรรทุกน้ำมันนะครับเขาก็ไล่นับมาตั้งแต่ต้นจนจบเหตุการณ์ที่โจรสลัดโซมาเลียบุกขึ้นเรือมาแล้วก็ยิงมั่วๆบนเรือก่อนจะยิง อาร์ พี จี เข้าใส่ถังน้ำมันที่ทำให้เกิดเพลิงไหม้ในเวลาต่อมา ในภายหลังการสำรวจแล้วเสร็จนะครับเดวิดก็พบสิ่งผิดปกติมากมายหลายข้อด้วยกันจริงๆแล้วเรือบิลันเต้นะครับไม่ได้ถูกถล่มตามที่เขาบอกเอาไว้เพราะว่าพวกเขาไม่เจอร่องรอยของหัวระเบิด อาร์ พี จี ตามที่กล่าวอ้างมาเลยแม้แต่รอยลูกปืนนอกเรือก็ยังไม่เจอเหมือนกันครับมีแต่รอยลูกปืน เอ เค สี่สิบเจ็ด นะครับ สองสาม นัดที่ข้างตัวเรือซึ่งมันผิดธรรมชาติเป็นอย่างมากนะครับ จากประสบการณ์ที่เขาเจอมานะครับตลอดการทำงานเพราะว่าถ้าโจรสลัดโซมาเลียจะเข้าปล้นจริงๆนะครับพวกเขาไม่เลือกโจมตีเรือสินค้าตอนเช้ามืดส่วนใหญ่เลือกที่จะโจมตีเหยื่อตอนที่เห็นแสงตะวันซะมากกว่านะครับโดยคดีนี้เดวิดพบพิรุธมากมายนะครับมากกว่าเหตุการณ์ครั้งไหนๆที่เขาเจอมาหลังจากนี้เองครับเดวิดก็เริ่มสอบสวนลงลึกไปทีละขั้นเดวิดพยายามเก็บรวบรวมหลักฐานทีละข้อนะครับที่เขาเจอ แต่ถึงอย่างไรก็ตามนะครับเพราะว่าหลักฐานต่างๆบนเรือนะครับค่อนข้างหาได้ยากชิ้นส่วนต่างๆส่วนใหญ่นะครับถูกทำลายไม่ก็สูญหายระหว่างเก็บกู้และชิ้นส่วนหลักฐานสำคัญหลายๆอย่างก็หายไปอย่างแบบน่าสงสัยเป็นอย่างมากไม่ว่าจะเป็นการถูกทำลายหรือสูญหายแถมในวันที่เดวิดไปดูเรือนะครับเขาก็ถูกข่มขู่จากกัปตันเรือลากจูงว่าอย่าเข้ามายุ่งเรื่องนี้ได้ไหมกลับไปเลี้ยงหลานที่บ้านเถอะลุง จากการตรวจสอบเบื้องต้นของเดวิดแล้วเสร็จนะครับเขาก็เดินทางกลับบ้านเกิดที่ลอนดอนเพื่อรายงานผลและความผิดปกติให้บริษัทประกันทราบเรื่องเขาบอกกับบริษัทประกันว่าขอใช้เวลาสักพักนะเพื่อรวบรวมหลักฐานและรายละเอียดมากขึ้นกว่านี้การเคลมเงินประกันมากมายขนาดนี้ต้องใช้เวลานานเป็นอย่างมากเป็นเรื่องปกตินะครับแล้วถ้าเงินมหาศาลก็ยิ่งนานเข้าไปอีกเพราะว่าพวกเขาต้องตรวจสอบให้รอบคอบนะครับว่ามึงทำประกันไว้เพื่ออะไรซึ่งเงินประกันในการเคลมครั้งนี้มีมากถึงแปดสิบล้านดอลลาร์นะครับเฉพาะตัวเรือส่วนประกันสินค้ามากกว่าหนึ่งร้อยล้านดอลลาร์สหรัฐเงินมากมายขนาดนี้มีหรือที่บริษัทประกันจะไม่ตรวจสอบอะไรครับงานนี้พวกเขาต้องหาหลักฐานชิ้นสำคัญให้เจอนะครับเพราะว่ามันมีพิรุธมากมายเหลือเกิน ต่อมาเดวิดได้พยายามติดต่อไปยังรัฐบาลท้องถิ่นนะครับเพื่อขออนุญาตให้เดวิดเข้าตรวจสอบข้อมูลหลักฐานต่างๆในวันเกิดเหตุเพื่อที่ว่าเขาจะสามารถเข้าถึงข้อมูลเชิงลึกได้ในระหว่างการรออนุมัติอยู่นั้นครับดูเหมือนว่าความปลอดภัยเดวิดจะไม่มีเลยนะครับเดวิดตกเป็นเป้าหมายของผู้มีอิทธิพลหรือมือมืดที่มองไม่เห็น หลังจากที่เรือบิลลาเต้ถูกโจมตีได้เพียงแค่สองสัปดาห์นะครับเหตุการณ์แปลกๆก็ได้เกิดขึ้นกับเดวิดมากมายเพราะว่าในระหว่างที่เดวิดกำลังจะขับรถไปกินข้าวนะครับเขาขับรถออกไปได้เพียงไม่กี่เมตรในประเทศเยเมนนะครับจู่ๆรถของเดวิดก็เกิดระเบิดขึ้นอย่างปริศนาแรงระเบิดมหาศาลขนาดเหล็กยังละลายนะครับที่ทำให้เดวิดเสียชีวิตคาที่นั่งในประเทศเยเมนครับการสังหารเดวิดยิ่งเห็นได้ชัดว่าปริศนาเรือบิลันเต้มีมากมายเหมือนกันนะครับยิ่งสืบลึกไปเท่าไหร่ก็ยิ่งเจอเรื่องแปลกๆออกมาเหตุการณ์เสียชีวิตของเดวิดในครั้งนี้นะครับทำให้รัฐบาลอังกฤษนะครับเกิดความสงสัยเป็นอย่างมากก่อนที่รัฐบาลอังกฤษจะส่งคนเข้ามาสืบสวนเล็กๆน้อยๆแทนเดวิดนะครับเข้ามาสืบสวนควบคู่กับตำรวจเยเมนเพื่อหาความจริงแต่การที่ตำรวจอังกฤษทำงานในเยเมนก็เต็มไปด้วยอุปสรรคมากมายนะครับเนื่องจากพวกเขาไม่มีอำนาจใดๆที่เยเมนเลยนอกจากพวกเขาเข้าไปสังเกตการแล้วพวกเขาก็ทำอะไรไม่ได้ทั้งสิ้นอีกทั้งประเทศเยเมนเองก็ค่อนข้างอันตรายอยู่เหมือนกันและความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างอังกฤษกับเยเมนก็ไม่ค่อยมีทางตำรวจเยเมนก็ไม่สามารถหาหลักฐานหรือเบาะแสใดๆได้เลยซึ่งนั่นก็ทำให้คดีรถระเบิดของเดวิดถูกลืมไปเรื่อยๆคดีความของเดวิดในเยเมนเหมือนว่าจะหมดหวังนะครับและการเสียชีวิตของเดวิดที่ทำให้การสืบสวนตามหาหลักฐานต่างๆให้กับบริษัทประกันต้องหยุดชะงักลงทางบริษัทประกันเองก็ถึงกับช็อกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับเดวิดเหมือนกันครับเพราะว่าเดวิดเปรียบเสมือนกับพนักงานอาวุโสคนหนึ่งเขาทำงานมุ่งมั่นกับหน้าที่ตัวเองเป็นอย่างมากตั้งใจที่จะเกษียณอายุตัวเองในอีกไม่กี่ปีข้างหน้าแต่ต้องมาจบชีวิตตัวเองไปเสียก่อนครับภาพรวมของสถานการณ์ทั้งหมดนะครับดูเหมือนว่าการเคลมเงินประกันในครั้งนี้เหมือนจะไม่มีความโปร่งใสให้ตรวจสอบใดๆเลยแล้วทางบริษัทประกันเองก็ไม่มีความมั่นใจนะครับที่จะปล่อยเงินเคลมประกันให้กับผู้ทำประกันภัยส่วนทางเจ้าของเรือเองก็จำเป็นต้องเร่งให้บริษัทนะครับให้มันแล้วแล้วเสร็จไปสักทีอารมณ์ร้อนเงินนะครับ จนในเวลาต่อมาทางบริษัทประกันภัยตัดสินใจจ้างนักสืบเอกชนสองคนนะครับเข้าไปตรวจสอบตามเก็บงานแทนเดวิดโดยนักสืบคนแรกมีชื่อว่าไมเคิลคอนเนอร์และริชาร์ดวิลสองคู่หูนี้ได้รับคำสั่งให้ติดตามการเสียชีวิตอย่างปริศนาของเดวิดนะครับแต่ถึงอย่างนั้นถึงแม้ว่าการสืบสวนจะเป็นไปอย่างลับๆนะครับแต่ผลลัพธ์ก็ไม่แตกต่างไปจากครั้งก่อนๆเนื่องจากหลักฐานต่างๆถูกทำลายไปตามกาลเวลานะครับหากสืบช้าไปมากเท่าไหร่นะครับหลักฐานก็จะยิ่งหายไปเรื่อยๆที่ทำให้พวกเขาทั้งคู่นะครับจำเป็นต้องเร่งฝีมือเข้าไปอีกให้งานมาจบ จนกระทั่งนักสืบสองคนนี้ไปพบความจริงที่ว่าใครกันแน่ที่อยู่เบื้องหลังการเสียชีวิตของเดวิดนะครับแล้วยังรู้เรื่องที่เกิดขึ้นกับเรือบิลันเต้อีกต่างหากซึ่งพยานคนหนึ่งว่ากันว่าเป็นหนึ่งในลูกทีมเก็บกู้ซากเรือบิลันเต้นะครับเขาให้ข้อมูลไว้ว่าเรือบิลันเต้โดนโจมตีนะครับเป็นการจัดฉากล้วนๆเลยและมีการซ้อมเอาไว้ก่อนหน้านี้โดยมันเป็นแผนของเจ้าของเรือแน่นอนครับหรือนายมาริโอสนักลงทุนชาวกรีซเพื่อที่เขาจะใช้ข้ออ้างในการฉ้อโกงเงินประกันภัยนะครับเพียงแต่ว่า หลังจากพยานคนดังกล่าวออกมาแฉแล้วนะครับพยานคนนี้ก็ถูกทางตำรวจเยเมนเข้ามาซิวที่บ้านจนทำให้เขาหนีหัวซุกหัวซุนนะครับโดยทางเจ้าหน้าที่อังกฤษคาดการณ์ว่าหมอนี่น่าจะยังมีชีวิตอยู่หรือไม่ก็ตายไปแล้วนะครับแต่ถ้าหนีไปได้ก็ถือว่าเก่งเป็นอย่างมาก เมื่อบริษัทประกันภัยทราบเรื่องราวความเป็นมาแล้วนะครับว่าใครกันแน่ที่อยู่เบื้องหลังนั่นก็คือนายมาริโอสเจ้าของเรือเขาก็สืบลงไปลึกเรื่อยๆนะครับโดยในช่วงปี สองพันสี่ จนถึงปี สองพันแปด นายมาริโอสได้กว้านซื้อเรือบรรทุกน้ำมันมาถึงแปดลำนะครับก่อนที่จะดำเนินธุรกิจไปจนถึงปี สองพันแปด บริษัทของเขาก็เริ่มขาดทุนจากธุรกิจขนส่งมากมายซึ่งนั่นก็ทำให้นายมาริโอสเงินขาดมือเป็นอย่างมากและการที่เขาจะหาเงินมาโปะหนี้ให้มันจบๆนะครับก่อนที่จะเริ่มแผนฉ้อโกงเงินประกันขึ้นมาถึงแม้ว่าเขาจะระเบิดเรือตัวเองไปแล้วหนึ่งลำแต่มันก็คุ้มค่าเป็นอย่างมากสำหรับเขา หลังจากที่เหตุการณ์ต่างๆยืดเยื้อมานานพอสมควรนะครับในระหว่างการต่อสู้ของบริษัทประกันภัยกับเจ้าของเรือมาถึงชั้นศาลโดยศาลตัดสินให้นายมาริโอสเป็นฝ่ายชนะไปนะครับแต่เนื่องจากฝ่ายบริษัทประกันภัยไม่สามารถหาหลักฐานต่างๆมาแก้ต่างได้หลังจากที่เชื่อว่าแผนทั้งหมดคือความผิดของนายมาริโอสเผาเรือตัวเองเพื่อเรียกเงินประกันศาลจึงมีคำสั่งให้บริษัทประกันจ่ายเงินชดเชยให้นายมาริโอสจ่ายทั้งเงินค่าประกันและสินค้าภายในเรือรวมๆแล้วบริษัทประกันต้องจ่ายไม่น้อยกว่าหนึ่งร้อยล้านดอลลาร์สหรัฐ เรื่องราวในครั้งนี้ทำให้นักวิเคราะห์มองว่าการวัดดวงโดยการเผาเรือสินค้าตัวเองนะครับก็ถือว่าคุ้มค่าเป็นอย่างมากส่งผลให้นายมาริโอสนะครับมีเงินไปใช้หนี้และต่อลมหายใจให้กับบริษัทตัวเองอีกทั้งเรือบิลาเต้ที่ถูกเผาไปก่อนหน้านี้นะครับถ้าปล่อยไว้เฉยๆก็มีแต่จะเสื่อมโทรมวันยังค่ำสู้เผาเรือแล้วไปลุ้นเอาเงินประกันก็ยังดีกว่าถึงแม้ว่านายมาริโอสจะยังมีข้อครหามากมายอยู่หลายอย่างนะครับแต่เขาก็ยังไม่ถูกดำเนินคดีทางกฎหมายใดๆทั้งสิ้นจนถึงปัจจุบันนี้ส่วนการเสียชีวิตของนายเดวิดยังไม่มีหน่วยงานสืบสวนใดๆหาความจริงและความเป็นธรรมให้ครอบครัวเขาได้นะครับแต่ทางเจ้าหน้าที่อังกฤษเชื่อว่าเรื่องราวดังกล่าวมันยากและซับซ้อนเป็นอย่างมากถ้าหากพวกเขาจะทำคดีนี้จริงๆนะครับเจ้าหน้าที่อังกฤษจำเป็นต้องติดต่อไปยังหลายประเทศที่เรือบิลันเต้มีส่วนเกี่ยวข้องเช่นเรือมาจากยูเครนนะครับจุดหมายปลายทางคือประเทศจีนในระหว่างทางนะครับมีการจอดแวะอยู่หลายแห่งด้วยกันคนบนเรือนั้นก็มีหลากหลายสัญชาติทางอังกฤษต้องประสานงานติดต่อไปยังหลายประเทศนะครับเพื่อขอความร่วมมือให้กับเรื่องนั้นๆซึ่งมันมีอย่างน้อยไม่ต่ำกว่าแปดประเทศนะครับที่ทางอังกฤษจะต้องติดต่อสิ่งต่างๆเหล่านี้ทำให้คดีของเดวิดนะครับไม่คืบหน้าและถูกลืมไปดังนั้นเพื่อเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับเดวิดนะครับและเปิดโปงความฉ้อฉลในปี สองพันยี่สิบสอง จึงมีหนังสือชื่อว่า Dead in the Water นะครับเผยแพร่เรื่องราวความเป็นมาทั้งหมดคนดีไม่ได้เป็นฝ่ายที่เอาชนะเสมอไปเพราะโลกมันกลมสังคมมันเหลี่ยมฝากไว้ให้คริสครับพี่น้อง